ครับ สวัสดีครับพบกับ รายการมูเวนการอีกครั้งนึงแล้วก็เนาะก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอน สู้กับวินเทอร์บอร์ดโดยไม่ต้องใช้อาวุธใดๆ โดยใช้แค่ TNT แล้วก็ Flint and Steel ฮะ ไปเริ่มกันเลยฮะ skin ผมไม่ต้องสนใจนะอย่างแรก สร้าง Wither Boss อะไรยังไม่มี ตอนนี้แล้วเนาะ หนึ่งสอง ฟังว่าพี่สอง สาม จะสังเกตว่า พระอาทิตย์จะ ฟ้าค่อนข้างจะมืดนะจึงเรามืด จึงสุริยุปราคามา ตุ่มเรียบร้อย อย่างแรก เอาเป็นจุด ก็ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ทีนะ ดู อยู่ไหน หาก่อนอ๋ออยู่นี่ ถ้าเป็นผมปรับ game mode เนี่ย มีโอกาส GG ได้เลยนะเนี่ย ผมไม่รู้นะโอ้ย เงินของหัว จุด จุดจุดจุด นี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวผมขอตีครั้งนึงนะ เดี๋ยวผมขอตีครั้งหนึ่งอะ ตีปุ๊บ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 แต่ปั๊บแต่ปั๊บ แอบ ฮ่า เอ้าไม่โดนเหรอ ลองดู ตุ้มดิ เอาไม่ใส่เกาะ ถ้าใส่เกาะจะตุ้มนะ สมมติว่าถ้าเราใช้เกมโหมด0สู้เนี่ย เราต้อง เราเตรียม TNT ชุดหนึ่งใช่ไหม TNT หมด แล้วก็ Flint and Steel Flint and Steel ใช่ไหม พัง ให้เหลือแต่ดาบ กับธนู ยิงให้ร่วงเลยครับ คือการใช้ธนู โอ้ย ดู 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 นัดสุดท้ายแล้วครับ 1 2 3อ้าว ดาดาดีดา บ้านนี้แหละบ้านนี้ ตู้เลย คนบิน อ่ะยังไงบ้างครับเนาะ ก็สรุป เอา ยังเหลืออีกไง ผม เล่นนอกรอบเนาะ ก็เลยเป็นแบบนี้อ่ะก็สำหรับที่นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อนกำลังใจผมให้วัน ผมเองขอบคุณครับ